สวัสดีครับ Edddy รายงานตัวครับผมวันนี้เราจะเข้ามาสู่เกม Company of Heroes นะครับผมอ่าเป็นเกมสร้างฐานนะครับนะครับเป็นเกมสร้างฐานเหมือนยูรินะครับผมแล้วก็อ่าเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมโอเคซึ่งเกมนี้ผมก็ชอบเล่นมากครับเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไรในสมจริงเลยนะครับ โอเคอันนี้เราก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะบอกว่า บอท เล่นยากมากนะครับ มันจะผลิตเร็วแล้วก็ถล่มเราเร็วมาก เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่ามันยากขนาดไหน อ่า เดี๋ยวเล่นด่านนี้นะครับ เอาเป็นอ่าห้าร้อย point พอนะครับ ส่วนอ่าเราจะเป็น เราก็จะเอา เนี่ยครับ เป็น Expert หมดเลยนะครับ คอมก็สองทีม จะเล่นสี่ทีมก่อนครับ คือผมจะบอกว่าเกมนี้มันยากมากครับ คือถ้าคอมยิ่งยากอ่ะจะสร้างเร็วมากครับ สร้างเร็วจนแบบ คือเกมนี้มันต้องชิงธงครับ ชิงธงเพื่อมันจะมีคะแนน unit มาให้เราสร้างครับ ที่โอ้โหคอมนี่ถ้ายากนี่แย่งกันชิงธงเร็วมากครับ ผมก็จะเอาเป็นพันธมิตรครับ มีอังกฤษนะครับ เราเป็นสหรัฐ ผมเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ อ่าอันนี้คอมก็ตั้งเป็น Expert มานะครับ ระดับยากสุดนะครับ แล้วก็ส่วนทหารนาซีเนี่ยจะมีสองเหล่านะครับเนี่ยครับ ก็จะมีแบบธงสีแดงกับธงเลือดหมูนะครับ โอเค เราเริ่มความยากเราเริ่มกันเลยนะครับ นี่เป็นด่านเกาะนะครับ ต้องเลือกด่านนี้ก่อน คือจะบอกว่ามันยากจริงๆ แต่มันครับ การันตีเกมน้ำมัน ลุย อ่า เริ่มเลยนะครับ มันจะมาให้ งั้นผมเลือกอันนี้เล่นภาษารัฐอเมริกานะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธมิตรอังกฤษนะครับ อังกฤษนี่จะไม่มีฐานจะเป็นรถนะครับ ทุกอย่างจะเป็นรถหมดนะครับ แล้วก็สร้างเป็นฐานเอา แต่ถ้าเป็นอเมริกานะครับ จะเป็นฐานเป็นบ้านมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสร้างทหารช่างก่อนนะครับ
What do you need?
ปึ๊บ สร้างโรงคนก่อนเลย ปึ๊บ
Get it built.
สร้างทหารช่างออกมาครับ แล้วก็จะแยกมาครับ นี่ครับ ก็คือความสามารถพิเศษจะแยกออกมาเป็นเป็นเหล่าทหารนะครับ ก็จะมีแบบหน่วยหน่วยทหารนะครับ หน่วยทหารราบนะครับ
Engineers ready for action.
พลร่ม แล้วก็หน่วยรถถังนะครับ อันนี้ผมก็จะเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับปึ๊บ ผมเลือกเป็นหน่วยทหาร ครับ ก็จะมีถ้าเราเลือกเหล่านี้ปึ๊บ มันก็จะมีเนี่ยครับ มีหน่วย ranger ให้เรา ซึ่งจะมีปืนคอแล้วก็มีปืนกลหนักนะครับ แล้วก็อันนี้ล่าสุดก็จะมี ถ้าเรา กดใช้ใช้
Home sweet home.
item ตัวนี้นะครับ
Barracks is up.
ก็จะมีรถถังมีหน่วยทหารมาให้เรา เดี๋ยวจะกดให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้ก็คือจะรวมหมดเลยนะครับ เราก็ต้องฆ่าทหารฝ่ายตรงข้ามเรื่อยๆเพื่อเก็บนะครับ คะแนนที่เราจะมากดรับตัวพวกนี้นะครับ นะครับ สูงสุดนี่ครับคือจะเป็นปืนใหญ่ครับ สามารถยิงได้เต็ม map เลยครับ ถ้าเป็น map เล็กๆอย่างเงี้ยฮะ ยิงเนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอเค
Good to go.
ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เราต้องเอา เอาทหารมาก่อนครับ
One down. Get going with me. Let's grab that point.
นะครับ แล้วก็นี่ครับ เราต้องใช้พวกนี้สร้างทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น man power นะครับ เราก็ไปยึดธงนะครับ เนี่ยครับ ไปยึดธงกระสุน ตัวกระสุนก็จะเร่งผลิตให้เราเร็วขึ้นนะครับ นะครับ มันก็จะใช้แบบนี่ครับ ตัวสีเหลืองเลยนะครับ ตัวตัว man power มันก็จะใช้แบบสร้างพวกทหาร แล้วก็ใช้ในเรื่องของอ่าสร้างรถถังด้วยนะครับ ส่วนปืนกลก็เอาไว้แบบสร้างอัปเกรดนะครับ ไปพวกอัปเกรดปืนต่างๆนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยแน่นอนครับ ก็ต้องใช้อ่ามีส่วนในใช้เรื่องการผลิตรถถังนะครับ ก็นี่ครับเพื่อนเรา นี่เพื่อนเราก็ expert ดูครับ สร้างได้แค่นี้เองครับ ดูคอมมันเร็วมากครับ
This point is ours now.
เรียบร้อย คอยยึดไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้ว
Move it.
นี่ครับทหารราบครับ
Let's go.
เสียดายข้าวเหนียวไม่มีครับ
Go.
เดี๋ยวครับ
Let's go.
เรามาคุมตรงนี้ก่อนนะครับ ทหารราบเนี่ยก็ต้องนี่ครับ อัปเกรดนี่ด้วยนะครับ มีเอ่อสามารถเคลื่องระเบิดได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนกลหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับที่เหมือนไม้กวาด unit ที่เหมือนไม้กวาดเนี่ย ก็คือถ้าเพื่อนเคยดูหนังสมัยสงครามโลกสามมันมันเป็นระเบิดยางยางพวกยางมะตอยระเบิดกาวครับ ซึ่งสามารถทำลายรถถังครับ ซึ่งทำให้ตีนตะขาบรถถังเนี่ยหลุดนะครับ เนี่ยแล้วก็สามารถเป็นระเบิดในตัวนะครับ ก็เราจะต้องอัปเกรดนะครับเนี่ยครับ ให้หน่วยทหารราบของเรา
Win itself.
เนี่ยครับ เราก็ต้องมาคุมสะพานไว้ก่อน นี่ปืนกลเรามาตั้งตรงนี้ครับ คุมไว้ก่อน นี่ครับ มันก็เริ่มแรกมันก็จะนั่นหน่อยครับ
Squad is ready.
สร้างก่อนปึ๊บ
We're on building detail.
คือทีมนี้ยังไงก็ต้องเล่นมีเพื่อนครับ คนเดียวนี่ คนเดียวก็เล่นได้ครับ เดี๋ยวยังไงจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ามันมีเกาะอย่างเงี้ยได้ครับ แต่ว่าโหมันยากมากครับ คอมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูความยากของมันนะฮะ เล่น Expert หมดเลยนะครับ ก็คือความยาก คือสะพานสะพานที่พังนะครับ เราสามารถเอา engineer ไปซ่อมได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ซ่อมครับโหคอมมันผลิตรถนี่ครับ เล่นมาสักพักนะครับ เนี่ยยังยังผลิตรถถังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมันต้องค่อยๆผลิตไป เอา sniper มาก่อนครับหนึ่งตัวนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงโรงคนอีกหนึ่งหนึ่งโรงนะครับ ก็คืออันนี้จะผลิตปืนกลหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนปืนคกนะครับนะครับ ปืนบอมคกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว sniper นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะผลิตรถจิ๊ปนะครับ แล้วก็หน่วยทหารราบนะครับ โอเค อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ต้องอธิบายต่างๆให้เพื่อน <laughs> นั่นหน่อยครับ
All eyes on the perimeter. Let's move it.
โอเค
Get a move on.
อันนี้ไหม อันนี้เป็นทหารช่าง ทหารช่างก็อัปเกรดได้ครับนี่ครับ เป็น นี่ครับ ใช้ใช้กระสุนห้าสิบนะครับ ใช้กระสุนห้าสิบอัปเกรดเป็นปืนไฟแต่เรายังครับ เอาไว้ผลิตอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะ sniper sniper มาแล้วครับ
Sniper on ready. I'm going.
เราจะคุมสะพานไว้ เพราะว่า
Sniper rebasing. Rifles ready for battle. Go. One shot. Breaking engagement and moving out.
คอมเนี่ย จะต้องเอาทหารมาไอ้นี่อยู่แล้วครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ sniper อัดเลยนะครับ ยิง ขวาปะทะทหารราบเราครับกับ sniper ครับส sniper ซอง หนี หนี sniper อีกตัวนึง ซอง ซองหายไปแล้วครับ sniper ก็จะพรางตัวได้นะครับ ถ้าพรางตัวนะครับ
Into position.
จะเดินช้าเห็นไหมครับ
Sniper rebasing.
แต่ถ้าไม่กดไม่พรางตัวครับ จะเดินเร็ว
Breaking engagement and moving out.
โอเค
Moving.
ผมให้มาเฝ้าสะพานนะครับ เพราะมันจะต้องมาสร้างสะพานเพื่อมาโจมตีแล้ว อุ้ย
Taking casualties.
โอ้โห sniper อยู่ในบ้านครับนี่ครับ สองเราเดี้ยงเลยครับ โอ้โห เก็บทหารราบแล้ว หนีครับ โอ้โหยิงไกลมากครับ หนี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  ตาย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 
Infantry reserves en route.
ก็คือหนึ่งหน่วยนี้จะมีหกคนนะครับ
Reinforcement proceeding.
ถ้าเกิดว่าเราตายเราสามารถเข้ามาใกล้ฐานแล้วก็สั่งผลิตได้นี่ครับ เวลาเราต่อสู้นะครับ จะมีมาให้ครับหนึ่ง unit นะครับ เราก็ผลิต
We can now support fire deployment.
อ่าเรากดเพิ่มไปแล้วครับนี่ครับ ก็คืออันนี้จะสร้างทหารเร็วขึ้นครับ จะโหลดทหารเร็วขึ้น เราสร้างมาอีกหนึ่งเหล่าครับ นี่ก็จะอัปเกรดนะครับเดี๋ยวเราสะสมไปเรื่อยๆ โอ้โห มันยึดตรงกลางแล้วครับเนี่ย ตรงกลาง เนี่ยครับ ถ้าเกิดยึดเอ่อตัวธงดาวนะครับ เนี่ยครับ แพ้ชนะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันยึดเยอะนะครับเนี่ยครับ คะแนนเมื่อกี้ผมตั้งไว้ห้าร้อยนะครับ สีแดงนี่คือของคอมนะครับ ยังห้าร้อยคงที่ครับ เพราะเขายึด เขายึดได้นะครับ แล้วก็ คะแนนเราลดลงมาหกสิบแล้วครับ ถ้าลดเหลือศูนย์นี่คือเราแพ้นะครับ อยู่ที่เราแข่งชิงธงเอา เนี่ยเพื่อนข้ามมาละ เฮ้ย นี่ครับ engineer มันปะทะ ลุย ยิง มันกำลังจะเชื่อมสะพานนะครับ ยิง โอ้โห มันไม่สนใจมันสร้างสะพานยิง หนีหนีมันหนีไปแล้ว โอ้โห มันสร้าง อุ้ย อุ้ย ทหารมาช่วยเต็มเลย เข้าบ้านก่อน ช่วยเพื่อนก่อน
Enemy unit down.
โอ้ปะทะกันแล้วครับ ตอนนี้ปะทะกันเดือด ปะทะกันเดือดแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ยปะทะกันเดือดแล้ว สร้างป้อมปืนกลรอครับ เสร็จแล้ว สร้างต่อ นี่ครับปืนกลสอย
Enemy unit down.
กลสอยโอ้โห โอ้โหมาแล้วปะทะกันแล้วครับโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวปืนกลเราสอย โอ้โห
Enemy unit
ป้อมปืนกลครับ เรียบร้อยครับตายเรียบตายเรียบ เรียบครับ มาไม่ได้ครับโอ้โห หนีครับ หนี <laughs> หนีครับโดนป้อมปืนกลเราสอย วิ่งกันครับสองครับ นี่เราหน่วย ranger ครับ หรือยังไม่เอาดี เดี๋ยวนะครับสองเอาระเบิดดีกว่าครับ นี่ครับมัน
Long-range artillery is awaiting coordinates.
ก็จะมาเราสามารถทิ้งระเบิดได้นะครับแต่ว่าเสียนะครับกระสุนไปร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราจะทิ้งบอมบอมระเบิดครับ โอ้มาแล้วครับ ทิ้งกันเพื่อนดูนะครับนี่ครับเอาตรงนี้เลย ปึ๊บกดไปแล้วครับ นี่ครับโยนระเบิดควันแล้วครับ เป้าหมาย ตุ้มเนี่ยครับระเบิดลงแล้วหนีตุ้ม ตุ้ม มาแล้วมันมาแล้วตุ้มโอ้ยสะพานสะพังไหมเนี่ย โอ้โห ไม่แม่นเลยครับ เอ้ย หนีแล้วครับ โดนระเบิดขู่หนีไปแล้วโอ้โหสะพานจะพัง เอาแล้วครับ เพื่อนเราบุกแล้วเจอแล้วปะทะกันอีกแล้ว ปะทะกันอีกแล้วลองโอ้โหปืนกลหนักอะมันตั้งป้อมปืนกลเห็นไหมโอ้โห โอ้โหเราแพ้ปืนกลโอ้โหเพียงระเบิด มีครับนี่ครับโหลดเสร็จแล้วครับ เสียอีกร้อยห้าสิบ ต้องช่วยเพื่อนเราครับตอนนี้เรายังผลิตอะไรไม่ได้ อืมโอ้กระจาย อืมเรียบร้อยโอ้โหแม่นครับโอ้ยสะพานพังโอ้โหเนี่ยของมันก็มีบอมครับ โอ้โห นะครับ นี่ครับของมันก็มีบอมครับดูครับ โอ้โหปะทะรถถังปะทะรถถังกันแล้วตอนนี้ นี่เรามาแล้ว ปืนต่อต้านรถถังครับ นี่ครับปืนต่อต้านรถถังเดี๋ยวดูมันยิงนะครับ มานี่เร็วมานี่เร็ว เพื่อนเราต้องการความช่วยเหลือ มาแล้วเรามึงไปสร้างโอ้โหดูดิครับนี่เรามีบอมอยู่ทิ้งบอมไปครับ มาเลยมา โดนทั้งกลุ่ม ตรงมันแม่นน้อยปมกระจายลอยโอ้โห เนี่ยครับปืนยิงรถถังเรายิงครับ ตุ้ม นี่ครับโดนรถถัง โดนไปแล้วครับโอ้โหระเบิดกระจายครับ นี่ครับ ปืนยิงรถถังเรา เรา sniper คอยคุ้มกัน โอ้โหเนี่ย sniper เราคอยยิงอุ้ย มันส่งอันนี้มาหนีแล้ว
Get him on the run! Moving! Displacing!
โอ้โหเนี่ยครับมันทิ้งระเบิดอือหือ ก็ต้องยอมเสียแล้วครับ
Enemy unit.
พังครับโอ้โหดูดิครับ ยิงไกลอยู่นะครับปืนต่อต้านรถถังเรา
Damn it! Sniper reporting!
เฮ้ย เก็บ sniper ก่อน
Coming out of cover! On the run! Getting into place!
เดี๋ยว
Move it!
โอ้โห
You got it!
มาครับปืนต่อต้านรถถัง
Yeah, I'm going. For what good it'll do, I'm taking the shot. A T squad under fire!
หนีแล้วหนีไปแล้ว ปุ๊บนี่ครับปืนใหญ่เรามาแล้ว
Artillery support is now.
นี่ครับช่วยเพื่อนโจมตี
Enemy unit down.
เดี๋ยวเราต้องพังสะพานมันก่อนครับ นะครับแผนการโจมตีเราต้องคิดแผนการโจมตีกัน อูยังผลิตไม่ได้ครับ ผลิตปืนใหญ่ต้องใช้สี่ร้อยห้าสิบตอนนี้อ้าวเราจะสี่ร้อยห้าสิบแล้วครับแต่ผลิตได้อีกหนึ่งกระบอกอ๋อเพื่อนเราลุกไปแล้วครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับถ้าเล่นไม่มีเพื่อนเนี่ยมันผ่านยากครับผ่านยากจริง
Breaking engagement. Moving out.
ๆมันบุกแบบ
Yeah, going.
คือปัญหามันยึดธงเร็วนะครับมันมันบอทมัน แล้วเรากว่าจะเราผลิตทหารมาหนึ่งตัวมันผลิตเป็นสิบแล้วครับ สนับสนุนครับ เสร็จแล้วครับ
Let's go. Move it, squad. Listen here. Go speed up.
ปึ๊บ
Enemy unit.
เล็งเลยครับนี่ครับ ยิงระยะไกลครับโหไกลมากยิงเกือบเต็มแม็ปครับนี่ครับปืนใหญ่สนับสนุนพร้อมสามลำยิงไปแล้วครับสามลูก โอ้ดูครับแรงมากแล้วแรงด้วยครับอืมโอ้นะครับ โอ้ขาดสะพานกันอยู่เลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยอ้าวสะพานพังไหมเนี่ยไม่พังครับ สะพานไม่พังแฮะ ตายแล้วรอโหลดรอโหลดโอ้ สี่กระบอกเสร็จเรียบร้อยครับโหลดเสร็จแล้ว ยิงนี่เลยครับ ยิง ยิงแล้วครับตุ่มตุ่มตุ่ม มานี่ครับ โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ รอโหลดไป
Gunnery here. Butts and gear.
ไปหน่วยเรนเจอร์ มีอะไรให้เรานั่นไหม
Boots working men.
Infantry squad lost.
เอ้า เฮ้ย โอ้โห กลับเลย กลับเลย โอ้โห เรนเจอร์เราเรียบเลยครับ ตอนนี้ อุ้ย นี่ครับ รถถังไทเกอร์
Confirmed.
อึ๊บ เห็นแล้วครับ นี่ครับ อย่างหนาเลยครับ รถถัง คิงไทเกอร์
Down.
Gunnery here.
อึ๊บ
one oh five ready.
ถึงถล่มไป
Engineers, saddle up.
อ้าว มันเหลือห้าห้าแล้วครับ เราจะชนะแล้ว
Just tell us where to drop them.
อืม
The enemy is down to fifty points.
โอ้ เปิดฉากแล้วลุย เฮ้ย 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 หนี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 
Enemy unit down.
ระเบิด เฮ้ย ไทเกอร์มา เวแล้ว
Just tell us where to drop them.
เฮ้ย ไทเกอร์มา งานเข้าเลยทีนี้ ระเบิดก่อน ระเบิดสะพานก่อน อุ้ย ไทเกอร์มา ตายแล้ว เอ้ย ดูนะครับ แข็งแรงมากครับ
Enemy unit down.
แบบ หนีแล้ว มันหนีไปแล้ว ยิง จะพังแล้ว มันจะพังแล้ว โอ้โห พังไปแล้วครับ
A T crew, field promotion.
Enemy unit down. What? Reinforcement underway.
อ่า ชนะครับ <laughs> นี่ครับ นะครับ ของมันหมดแล้วนะครับ ของคอม มันเหลือหนึ่งครับ ของเราเก้าสิบเอ็ดนะครับ ชนะครับ ยังไงเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ